สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป เรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยนะฮะทั้งสามลิงก์นะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับหลังเกมนะครับ มีกี่ประเด็นแล้วก็มีเรื่องราวอะไรที่มาเคาะพูดคุยกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับก็จบกันไปครับในเรื่องของโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่าง ASTON VILLA พบกับ Manchester United เรานะครับ เรื่องของการจัด สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนนะฮะ แมนยูเรานัดนี้ครับตัวจริงมีเดวิดเดคาครับลินเดเลิฟมาติเนสโรนัลโดแรดฟอร์ดเอริกเซนคาซิเมโรดาโลลุคชอดอนนี่ฟาเดเบกนะครับกานาโช แล้วก็ตัวสำรองเนี่ยมีมาตินดูบอสกาแฮร์รี่แม็กไวร์มาลาเซียเฟร็ด แม็กโทเมเนฟากุนโดอิลองกามาร์เซียลโชลาโชเลทิเล่นะครับ ซึ่งตัวจริงเนี่ยเปลี่ยนตามตำแหน่งไปเลยนะฮะ แนวรุกด้านข้างใช้ใครไม่ได้นะครับก็ส่งในรายของแรดฟอร์ดมาเป็น ริมเส้นฝั่งขวากันไปแล้วก็ในรายของบรูโน่ใช้งานไม่ได้ก็ให้ดอนนี่ฟาเดเบกเนี่ยยืนในตำแหน่งเดียวกันแทนนะครับเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งธรรมชาติของดอนนี่อยู่แล้วนะครับก็ เปลี่ยนตามตำแหน่งกันไปนะครับเอริกเซนกับคาซิเมโร่ก็ยืนตำแหน่งเดิมนะครับ ส่วนเซนเตอร์เนี่ยตอนแรกมีการคาดว่าน่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไวร์แต่ว่านัดนี้ก็ใช้เดนเลิฟลงสนามไปนะครับ ซึ่งภาพรวมมีออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับเกี่ยวกับประเด็นหลังเกมเนาะก็แมนยูเนี่ยมาเสียประตูเร็วนะครับ นาทีที่ประมาณนาทีที่หกนาทีที่เจ็ดเท่านั้นเองครับของเกมนะฮะก็เป็นทางเลออนแบลลี่นะครับที่หลุดเข้าไปแล้วก็ยิงแบบสวยงามด้วยฮะยิงหนีมือเดวิดคาอีกเสาหนึ่งนะครับก็เป็นแนวรุกที่มีสปีดต้นที่ดีอยู่แล้วนะครับมีความเร็วอยู่แล้วนะครับทักษะที่ดีด้วยนะฮะ จังหวะนั้นเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดของแนวรับของแมนยูนั่นเองนะครับที่เดนเลิฟเนี่ยออกไปไล่ในรายของวาสกินนะครับออกไป ประกบติดตัวแล้วก็ทำให้มันมีพื้นที่ว่างนะครับคนที่ซ้อนเนี่ยก็ซ้อนได้ไม่ดีแหละ แล้วก็ซ้อนหักนะครับทำให้บาลี่เนี่ยก็เห็นช่องแล้วก็ใช้สปีดต้นที่ที่ผมบอกว่าดีนั่นแหละนะฮะก็คือมีความเร็วนั่นแหละนะฮะในการหลุดเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายแล้วก็ยิงกันเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อมาครับทางแมนยูเนี่ยก็มาเสียฟรีคิกครับจากลุคชอก็เป็นความผิดพลาดของแนวรับของแมนยูแหละก็คือต้นเกมอะรวนเลยนะฮะรวนหนักเลยนะครับคือจะมีช่วงแบบปฏิปต่อเกมได้อยู่บ้างแต่ว่าภาพรวมก็คือรวนหนักครับพอแมนยูเสียประตูแรกครับประตูที่สองเนี่ยก็ตามมาทันทีนะฮะนาทีที่สิบเอ็ดเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นลูก้าดีนนะครับที่ปั่นฟรีคิกนะครับแบบสุดสวยนะฮะ จังหวะนั้นในประตูลูกที่ลูก้าดีนยิงเข้าไปเนี่ยโหใครๆก็เซฟยากครับมันแบบ คือชิดเสาจริงๆครับเดวิดเดคาก็ปัดโดนนะแต่ว่ามันโดนแบบไม่เต็มมือนะฮะก็เป็นลูกที่ยากมากสำหรับเดวิดเดคานะครับแล้วก็เป็นความผิดพลาดของผู้เล่นของแมนยูอีกแล้วนะครับเรื่องของเกมรับนั่นแหละนะฮะที่มีความผิดพลาดนะครับ แล้วก็ต่อมาครับทางแมนยูเนี่ยก็มาตีไข่แตกได้หน่อยนะครับนาทีที่สี่สิบห้านะฮะ ก็เป็นจังหวะที่ลุคชอเนี่ยยิงไปฉลับนะฮะเจ้าของแรมซี่ก็เป็น ทำให้แมนยูเนี่ยตามมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับนะพอต่อมาครับครึ่งหลังเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นว่าก่อนเกมครึ่งหลังเริ่มขึ้นเนี่ยเอริกเทนฮากเนี่ยก็เดินมาติวกลางสนามเลยนะติวลูกทีมกลางสนามซึ่งเราเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นผู้จัดการทีมทำแบบนี้นะฮะสำหรับของแมนยูนะส่วนทีมอื่นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าสำหรับแมนยูเนี่ยไม่ค่อยเห็น พอเดินลงสนามปุ๊บเขาจะเดินเลาะข้างสนามก็ไปอยู่ในพื้นที่สตาฟทันทีแต่ว่าเอริกเทนฮากเนี่ยเดินไปพร้อมกับนักเตะเออในบริเวณกลางสนามแล้วก็ติวเข้มให้กับผู้เล่น ของแมนยูเรานี่แหละนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับพอมาครึ่งหลังก็โดนอยู่ดีครับ ก็เป็นความผิดพลาดของแมนยูอีกแล้วครับในจังหวะที่ทางโอดิวัสกินเนี่ยนะฮะก็มีการแอสซิสต์ให้กับจาคอบแรมซี่ยิงเข้าไปแบบโล่งๆนะครับในพื้นที่แบบโล่งๆจริงๆฮะในจังหวะนั้นนะครับคือถ้าดูจากภาพช้าเนี่ยมันเป็นการยืนของผู้เล่นแมนยูห้าคนต่อสามคนจริงๆเนี่ยจังหวะที่ ASTON VILLA สวนมาเนี่ยมันมีสองคนเท่านั้นครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยสวนขึ้นไปในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นสามโดยจาคอบแรมซี่วิ่งมาโล่งๆเลยฮะแล้วก็ผู้เล่นของแมนยูเนี่ยมันก็ดันเข้าไปในกรอบสี่เหลี่ยมสั้นลึกเลยนะฮะทำให้แบบเหมือนกับไม่ได้ดูตัวที่วิ่งสอดขึ้นมาวิ่งเติมขึ้นมานะครับทำให้มันมีพื้นที่นะก็โล่งๆแล้วก็ยิงได้ดีด้วยนะครับ หลังจากนั้นแมนยูก็พยายามบุกเข้าใส่นะครับแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ครับทำประตูไม่ได้เลยนะฮะจากนั้นเนี่ยก็จบเกมกันไปครับทาง ASTON VILLA ก็สามารถเอาชนะแมนยูได้สามประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับ แมนยูก็แพ้ให้กับบอลเปลี่ยนโค้ชนะฮะเออก็อูไนเอเมรี่เนี่ยนะฮะเข้ามาได้ไม่นานก็สามารถพา ASTON VILLA ชนะแมนยูได้นะครับ ซึ่งภาพรวมเนี่ยนะครับนัดนี้ก็ ประเด็นที่เราต้องพูดถึงกันเนี่ยก็คือเรื่องของเกี่ยวกับตำแหน่งศูนย์หน้านี่แหละที่เราพูดถึงกันทุกคลิปเลยนะฮะก็คือโรนัลโดในนัดเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของการหาโอกาสการจบสกอร์เนี่ยนะฮะโรนัลโดเนี่ยมีโอกาสการยิงเข้ากรอบเนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวที่โมงอ่ะแหละนะฮะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ทำอะไรแบบไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยอย่างที่เราทราบกันนะครับภาพรวมมันก็ขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะที่ทีมเนี่ยก็อาจจะแบบมีการสร้างสรรค์โอกาสได้ค่อนข้างน้อยด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องพูดถึงกันเนี่ยก็คือแมนยูต้องการศูนย์หน้าเข้ามาอีกสักหนึ่งรายครับในช่วงตลาดรอบหน้าหรือว่าในช่วงซัมเมอร์ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าแมนยูต้องการศูนย์หน้าจริงๆแล้วแหละนะครับในตอนนี้เพราะว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับการจบสกอร์จริงๆหรือว่าโอกาสการยิงจริงๆนะฮะส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจครับก็คือเรื่องของดอนนี่ฟานเดอเบคครับ ดอนนี่ฟานเดอเบกเนี่ยได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องนะครับจากเกมนัดก่อนเจ้าตัวก็ยังแบบโชว์ผลงานไม่ดีสักเท่าไหร่ เกมวันนี้เจ้าตัวได้รับโอกาสความไว้วางใจจากเอริกเทนฮากให้ลงเล่นเป็นตัวจริง แล้วก็เป็นการยืนในตำแหน่งแทนที่บรูโน่ที่ติดโทษแบนนะครับสุดท้ายเนี่ยนะฮะดอนนี่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันได้ส่วนร่วมกับเกมก็ค่อนข้างน้อยนะครับการเคลื่อนที่บางจังหวะดูดีนะครับแต่ว่าบางช่วงของเกมเนี่ยกลับหายไปแล้วก็บางช่วงของเกมก็ไม่ค่อยมีสีสันสักเท่าไหร่ไม่ค่อยแบบช่วยเกมรุกสักเท่าไหร่ซึ่งผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นนะฮะเออเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางดอนนี่เนี่ยก็ต้องไปปรับปรุงตัวเองกันต่อไปนะครับ ที่ชัดเจนเนี่ยก็คือได้รับโอกาสสองนัดแล้วนะแต่ว่าเจ้าตัวยังแบบเป็นแบบนี้อยู่นะฮะก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับพวกแผงแนวรับหรือว่าพื้นที่แดนกลางนะฮะคือชัดเจนเลยครับว่าเกมนี้นะครับนักเตะแทบจะทุกคนเนี่ยมันดูเหนื่อยๆมันดูล้าๆไปนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของโปรแกรมที่มันเตะติดต่อกันด้วยนะครับทำให้เรื่องของการ press ของนักเตะของแมนยูเนี่ยมันค่อนข้างมีน้อยนะ press แดนบนเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับเออบางจังหวะเนี่ยปล่อยให้แนวรับของวิลล่าเล่นเลยฮะคลึงบอลอยู่แบบนั้นนะครับนี่คือปัญหาเหมือนกันแล้วก็ซึ่งในส่วนของแดนกลางของเราเนี่ยนะฮะในเกมวันนี้มันก็ไม่ได้เล่นแย่แหละนะครับมันก็มีเรื่องของการครองบอลครองเกมได้นะครับช่วยทีมได้เยอะเหมือนกันแต่ว่าไอ้จุดที่ต้องพูดถึงกันเนี่ยก็คือการลงมาช่วยเกมรับนี่แหละนะครับทำให้แดนกลางของเราเนี่ยนั้นเนี่ยมันมีปัญหาพอสมควรนะในการเบรกเกมรุกของฝ่ายตรงกันข้ามหรือว่า ASTON VILLA นั่นเองนะครับคือการประสานงานกันระหว่างกองกลางกับแนวรับนั่นเองนะครับสังเกตได้ว่าทางวิลล่าเนี่ยเวลาสวนกลับมาเนี่ยนะฮะมันจะแบบมีพื้นที่ที่เปิดเยอะมากนะครับทั้ง พื้นที่แนวรับหรือว่าพื้นที่แดนกลางของแมนยูเรานะครับแต่มันก็ต้องชมอีกเรื่องหนึ่งก็คือมาร์ติเนสนะที่ถึงแม้ว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของความผิดพลาดก็จริงในบางประตูนะฮะแต่ว่า โอเคแหละนะครับด้านนี้โอ้โหการยืนคู่กับลินเดเลิฟเนี่ยแสดงให้เห็นได้ได้อย่างชัดเจนนะว่าเหมือนกับมาร์ติเนสเนี่ยแบกลินเดเลิฟเลยนะฮะลินเดเลิฟนัดเนี่ยนะครับต้องบอกว่า โดนโอลิวัสกินเล่นงานหนักมากๆนะครับแล้วก็โดนแนวรุกของฝ่ายตรงข้ามเล่นงานหนักจริงๆนะฮะ เออวัสกินเนี่ย โยกออกซ้ายออกขวาลินเดเลิฟไปก็เอาไม่อยู่นะครับคือจังหวะที่บอลลอยมาแล้วก็ต้องพักบอลของโอลิวัสกินเนี่ยทางลินเดเลิฟเอาไม่อยู่จริงๆนะฮะในเกมนัดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ไม่ดีครับโดนเจาะเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับวิลล่าเนี่ยนะครับนักเตะที่โดดเด่นจริงๆเนี่ยคืออย่างที่เราได้เห็นกันแหละก็คือริออนแบลลี่นะครับที่นัดนี้มีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึง การยิงประตูได้ด้วยนะครับแล้วก็ซึ่งก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าติดตามฟอร์มการเล่นจริงๆนะฮะแมนยูเนี่ยกำลังมองหาแนวรุกอยู่เนี่ยก็น่าจะมีการมองกันเอาไว้หน่อยนะครับเกี่ยวกับลีออนไบรี่เนาะแต่เสียอย่างเดียวอ่ะเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บบ่อยไปหน่อยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนครับที่น่าสนใจก็คือโอลิวัสกินนี่แหละนะครับเมื่อ Manchester United เนี่ยกำลังมองหาศูนย์หน้ารายใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าในรายของโอลิวัสกินเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ โดยในเกมนัดนี้นะครับในเรื่องของการเคลื่อนที่โดยที่ไม่มีบอลแล้วก็ไปเอาบอลในพื้นที่สุดท้ายหรือว่าพื้นที่แดนหน้าของทางวิลล่าเนี่ยทำได้ดีนะครับคือจังหวะที่วิลล่าเขาสาดขึ้นมาโต้กลับเนี่ยวัสกินเนี่ยได้บอลตลอดนะครับแล้วก็มีเรื่องของเทคนิคที่ดีนะฮะมีความสูงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของโปรไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยน่าสนใจพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าภาพรวมในเกมวันนี้เจ้าตัวจะทำประตูไม่ได้แต่ว่าก็สามารถสร้างความปั่นป่วน ในพื้นที่แนวรับของแมนยูได้ เยอะพอสมควรเลยนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจครับก็คือเรื่องของเกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวฮะนัดนี้นะครับ คือถ้าเกิดเราไปดูรายชื่อเรื่องของการเปลี่ยนตัวเนี่ยนะฮะหรือว่าพวกตัวสำรองเนี่ย เข้าใจเทนฮากนะครับมองไปบนมานั่งสำรองเนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวเปลี่ยนนะฮะ เอ่อเอาตัวที่มองว่าสามารถเปลี่ยนเกมได้ทันทีเนี่ยก็น่าจะเป็นมาร์ซิยาลซึ่งก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกนะฮะซึ่งผมก็เข้าใจเทนฮากนะที่ไม่รีบส่งมาร์ซิยาลลงเล่นนะครับเพราะว่ามาร์ซิยาลเนี่ยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตอนที่มาร์ซิยาลลงมาเนี่ยเราจะได้เห็นว่าจังหวะการเล่นการวิ่งอะไรต่างๆเนี่ยคือ เห็นได้อย่างชัดเจนว่ายังไม่เต็มร้อยนะครับอันนี้ก็คือคำตอบที่ชัดเจนแล้วล่ะนะครับมองไปที่ตัวเลือกอื่นๆอีกอย่างเช่นในรายของฟากุนโดนะครับก็ เออก็ไม่รู้ว่าจะกล้าเสี่ยงดีไหมนะครับอีลองก้าก็ไม่ได้แบบมีการเปลี่ยนเกมที่ดีขนาดนั้นโชล่าโทริทิเล่นะครับก็เป็นแนวรุกดาวรุ่งอีกนะครับคือได้หลายตัวนะฮะมันดูดูแล้วเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนเกมได้ค่อนข้างยากนะครับก็เข้าใจในสิ่งนี้แหละที่เอริกเทนฮาก มีการเปลี่ยนตัวที่อาจจะไม่ได้แบบรวดเร็วสักเท่าไหร่ในเกมวันนี้นะครับก็อาจจะแบบคิดเยอะไปหน่อยนู่นนี่นั่นนะครับแต่ผมเข้าใจนะเพราะว่าบนมานั่งสำรองเนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวเลือกที่ลงมาแล้วก็เปลี่ยนเกมได้นะครับ ซึ่งนอกเหนือจากนั้นครับก็ ทำให้เราได้คิดเลยนะว่าเอ่อการไม่มีบรูโน่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะฮะการขาดหายไปของบรูโน่พลังการขับเคลื่อนในแดนหน้านะครับรวมถึงการช่วยเพรสนะครับการเคลื่อนที่ของบรูโน่ที่ วิ่งเข้าไปรับบอลทั่วทุกมุมสนามเนี่ยนะฮะ เรื่องแบบนี้นะครับมันหายไปดอนนี่เนี่ยไม่ค่อยทำสักเท่าไหร่นะฮะเออมันก็เลยทำให้มันมีสิ่งที่แตกต่างกันออกไปนะครับการขาดหายไปของบรูโน่ ชัดเจนครับว่ามีปัญหาจริงๆในเกมนัดนี้นะครับส่วนนักเตะรายอื่นครับที่ต้องพูดถึงกันก็คือในรายของเจ้าหนูกานาโชนี่แหละนะครับ กานาโชนั้นนี้นะฮะก็อาจจะมีจังหวะหวือหวาอยู่บ้างนะฮะแต่ว่าพื้นที่สุดท้ายแหละนะครับในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยอาจจะทำได้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็มีลูกกล้าได้กล้าเสียอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันก็ติดบ้างนะครับหรือว่าจ่ายติดบ้างนะครับภาพรวมก็กลางๆนะฮะ ในรายของทางแรดฟอร์ดด้านนี้ครับก็ไม่ค่อยดูมีพิษสงสักเท่าไหร่เนาะนะครับไปเล่นในริมเส้นฝั่งขวาครับก็โดนบีบพื้นที่แรดฟอร์ดเนี่ยเป็นนักเตะที่ต้องมีพื้นที่ให้เขาเล่นนะฮะพอไม่มีพื้นที่ให้เขาเล่นโดนบีบหนักๆเนี่ยนะฮะเจ้าตัวก็มักจะไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับก็หลายๆอย่างเนี่ยนะฮะแมนยูในเกมวันนี้นะครับมันก็มีบางช่วงที่ดีบางช่วงที่ดูที่จะแบบไม่ดีมันก็มีเหมือนกันแล้วก็ภาพรวมก็คือต้องให้เครดิตต่อ ASTON VILLA ด้วยนะที่หลายๆจังหวะเนี่ยบอลมันเป็นใจด้วยนะฮะการขึ้นเกมมันก็แบบทำอะไรมันดูดีไปหมดอะนะครับซึ่งแมนยูบางช่วงเนี่ยก็ คือตามหาบอลก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับแล้วก็ลูกขลุกขลิกอะไรต่างๆคือเข้าทางวิลล่าซะเยอะเลยนะครับ อ่ะก็ถือว่าเป็นวันที่ดีของ ASTON VILLA แล้วกันนะฮะ โดยภาพรวมของแมนยูก็ต้องบอกว่าเราก็มีบางช่วงนะบางช่วงดีๆก็คือบางช่วงที่เราพยายามขึงเกมพยายามบุกเข้าใส่นะครับมันมีความต้องการที่จะเอาประตูแหละแต่ว่ามันเจาะไม่ได้นะครับเออหรือว่ามันทำประตูไม่ได้นะครับก็เห็นความพยายามอยู่นะฮะในเรื่องนี้ไม่ใช่แบบว่าโดนแล้วเนี่ยจะงอมหรือว่าจะแบบเหมือนกับทำตัวภาษากายที่แบบเปื่อยไปเลยอะไรประมาณนั้นครับก็คือซึ่งในมุมมองผมเนี่ยมันไม่ได้เห็นในรูปแบบแบบนั้นเกิดขึ้นนะครับถ้าเปรียบเทียบกับซีซั่นก่อนนะฮะที่มันแบบมีภาษากายที่มันชัดเจนแต่ว่านั้นเนี่ยนะฮะก็ เรายังได้เห็นว่าพอโดนนำเนี่ยก็พยายามที่จะตีเสมอให้ได้พยายามที่จะแซงขึ้นนำให้ได้มันยังมีความพยายามมันยังมีความกระตือรือร้น ในภาษากายของทางนักเตะแต่ละคนอยู่นะครับในมุมมองผมนะก็โอเคว่ากันใหม่นะครับไม่เป็นไรนะครับนัดนี้ก็แพ้กันไปนัดหน้าก็แก้ไขกันนะครับแล้วก็ปรับปรุงกันต่อไปก็นัดหน้าหวังว่าจะมีตัวเลือกแนวรุกที่กลับมาพร้อมลงสนามอีกครั้งนะครับในรายของพวกอย่างเช่นแอนโทนีอย่างเงี้ยนะฮะก็อยากให้กลับมาได้แล้วนะครับเพราะว่าทางฝั่งขวาเนี่ยก็ยังหาตัวแทนไม่ได้เลยนะครับก็มีการปรับใช้แรดฟอร์ดก็อย่างที่เราได้เห็นกันก็คือยังไม่ work นะครับบรูโน่ไปยืนฝั่งขวาก็ยังไม่ work อีกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีแค่แอนโทนีนี่แหละที่ ก็ต้องกลับมานะครับส่วนเจดอนซานโชก็หวังว่าจะกลับมาได้ในเร็วนี้เหมือนกันนะครับตัวเลือกเกี่ยวกับแนวรุกน่าจะได้มีการเลือกใช้เพิ่มขึ้นนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ